สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับบอนสีเช่นเดิมนะคะ วันนี้บอนโบราณของเรา ชื่อว่าพลายชุมพลนะคะ ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ เรามาดูลักษณะกันเลยค่ะ มองเผินๆจะแยก แยกไม่ค่อยแยก แยกไม่ค่อยออกระหว่างพลายชุมพลกับขุนแผนนะคะ นี่นะคะ ดูลักษณะค่ะ กระดูกสีม่วงอม นี่กระดูกสีแดงอมม่วงต้องบอกงี้ออกสีม่วงเข้มค่ะ เม็ดสีของเขาก็ออกสีม่วงเลยนะคะดูนี่
สะพาน
นี่ดู มีเลข <laughs> มีหวยด้วยไม่ใช่ ดูหูของเขานะคะ หูกว้าง กว้างใบเรียวยาว ไม่มีหูนะคะ เป็นบอนไม่มีหู ตับนี้จะมีหลายตัวมากๆ คล้ายกันหมดเลย เรามาดูสะพานค่ะ ไม่มีสะพานนะคะ ดูก้าน ก้านออกสีแดงเข้ม มีเสี้ยนอยู่รอบๆค่ะ คอใบก็เป็นสีแดงอมม่วงเช่นกันนะคะ ใบใหม่ที่ออกมาก็ตัดสีสีม่วงเลยค่ะ พื้นสีขาวอมม่วงเช่นกันนะคะ ใบเก๋เขาจะเป็นสีม่วงเข้มเลยนะคะ สีม่วงเข้มเลย ดูนี้ เพาะพันธุ์โดยการแยกหน่อแล้วก็ ผ่าหัวค่ะ เป็นบอนตับขุนช้างขุนแผนนะคะ มีหลายตัวคล้ายๆกันค่ะ บอนตับนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าสับสนหรือไม่มั่นใจก็ทักแชทมาถามได้ตลอดนะคะ วันนี้ขอจบคลิปพลายชุมพลเพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปจะพาไปพบกับบอนสีชนิดไหนก็ฝากทุกคนติดตามและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ ให้ได้